สวัสดีค่ะ แม่ท้องแก่อั้นไม่ไหวคลอดลูกคนที่ 5 บนเรือเฟอร์รี่ วันที่ 17 มีนาคม 67 สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดได้รับแจ้งเหตุมีหญิงสาวคลอดลูกบนเรือเฟอร์รี่ ขณะเดินทางจากฝั่งเกาะช้างมายังฝั่งอำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด หลังรับแจ้งได้ส่งกำลังอาสาเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลแหลมงอบเดินทางไปรับผู้ป่วยโดยพบว่าเรือเฟอร์รี่เดินทางมาเทียบท่าเรือแล้วบนชั้น 2 พบหญิงสาวชื่อนางเรือนอายุ 34 ปีชาวกัมพูชาได้คลอดทารกเพศหญิงโดยมีสามีรอเฝ้าอยู่ไม่ห่างจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลแหลมงอบและอาสากู้ภัยได้ช่วยเหลือทันทีเบื้องต้นพบว่าทั้งแม่และลูกปลอดภัยดีก่อนจะนำแม่ลูกไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลแหลมงอบจากการสอบถามของแพทย์โรงพยาบาลแหลมงอบทราบว่านางเรือนพร้อมสามีกำลังเดินทางมาทำธุระที่ฝั่งอำเภอแหลมงอบแต่ปรากฏว่านางเรือนปวดท้องคลอดกระทันหันและคลอดลูกออกมาก่อนเรือจะเทียบท่าเพียงไม่กี่นาทีโชคดีระหว่างนั้นมีพยาบาลสาวแสดงตัวเข้าช่วยเหลือช่วยทำคลอดในเบื้องต้นจนปลอดภัยโดยเป็นครรภ์ที่ 5 เพศหญิงน้ำหนัก 3,370 กรัม ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ